สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ ยาโคบลี้ภัยจากความโกรธของเอซาวครับ เป็นเวลา 20 ปี วันนี้ยาโคบกลับไปเผชิญหน้ากับเอซาวพี่ชายอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ก่อนที่ยาโคบจะกลับไปพบปะหรือเผชิญหน้ากับพี่ชาย มีสองเหตุการณ์สำคัญครับที่ยาโคบได้เผชิญหน้า กับสองเหตุการณ์นี้ครับ ในบทที่ 32 คำว่าเผชิญหน้าหรือคำว่าพบปะได้ปรากฏอยู่หลายครั้งด้วยกันครับ ยาโคบจากบ้าน พบปะกับลุงลาบันครับ แล้ววันนี้ยาโคบกลับบ้านด้วยทรัพย์สิน มากมายครับ แล้วก็มีครอบครัวใหญ่ วันนี้ยาโคบเข้าสู่แผ่นดินคานาอัน และจะต้องไปเผชิญหน้ากับเอซาวครับ แต่ก่อนที่ยาโคบพบปะกับเอซาว ทูตสวรรค์ มาพบกับยาโคบครับ ในข้อที่ 1 ขณะที่ยาโคบกำลังเดินทาง ทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาพบเขาครับ ครั้งแรก เมื่อพระเจ้าทรงปรากฏกับยาโคบที่เบธเอล ซึ่งปรากฏอยู่ในบทก่อนนี้ครับ รุ่งเช้าก่อนยาโคบจะเดินทางไปบ้านของลุงครับ ยาโคบได้ปฏิญาณกับพระเจ้าว่า ถ้าพระเจ้าทรงอยู่กับข้าพระองค์พิทักษ์รักษาข้าพระองค์ ทางที่ข้าพระองค์จะเดินทางไป แล้วก็นำข้าพเจ้ากลับมา แล้วประทานเสื้อผ้าให้ข้าพระองค์สวม และข้าพระองค์จะกลับบ้านโดยปลอดภัย พระยาเวห์ก็จะเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ 20 ปีผ่านไปครับ พระยาเวห์พระเจ้าทรงยึดมั่น ทรงสัตย์ซื่อในพระสัญญาของพระองค์ครับ เหมือนกับที่หนังสือสดุดีบอกว่า เพราะท่านได้ทำให้พระยาเวห์เป็นผู้ลี้ภัย คือเป็นองค์ผู้สูงสุด เป็นที่พักพิงของท่าน จะไม่มีเหตุร้ายใดๆจะเกิดขึ้นแก่ท่าน ไม่มีภัยพิบัติ ใกล้เต็นท์ของท่าน เพราะพระองค์จะทรงบัญชาเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องของท่าน ให้ระเวทระวัง ท่านทุกๆทางของท่าน เขาทั้งหลายจะเอามือประคองชูท่านไว้ เกรงว่าเท้าของท่านจะกระแทกหิน ท่านจะเหยียบสิงห์และก็งูเห่า ท่านจะย่ำสิงห์หนุ่มและงู พระเจ้าตรัสว่าเพราะเขารักเรา เราจะช่วยเขาให้พ้นภัย เราจะพิทักษ์รักษาเขาไว้ เพราะเขารู้จักนามของเรา ยาโคบหารู้ไหมว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ แล้วก็พระองค์ทรงให้เหล่าทูตสวรรค์ คุ้มครองยาโคบ ตามพระสัญญาของพระองค์ครับ ที่ฮาราน บ้านของลุงของยาโคบ ไม่กี่วันมานี้ครับพระเจ้าตรัสกับยาโคบบอกว่าจงกลับไปยังแผ่นดินของบรรพบุรุษ ไปยังถิ่นกำเนิดของท่าน เราจะอยู่กับท่าน เมื่อยาโคบเห็นทูตสวรรค์เหล่านั้น ก็พูดว่านี่แหละ ค่ายของพระเจ้า ยาโคบจึงเรียกสถานที่นั้นว่ามหานาอิม ยิ่งยาโคบเดินทางเข้าใกล้แผ่นดินคานาอันมากเท่าใด ยาโคบก็เข้าใกล้เขตคุ้มครองของพระเจ้ามากเท่านั้นครับ ยาโคบเรียกสถานที่ที่นั่นว่า มาหะนาอิมซึ่งภาษาฮิบรูแปลว่าสองค่ายครับ มาหะนาอิมตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนครับ ต่อมากลายเป็นเขตแดนระหว่างครึ่งเผ่ามนัสเสกับเผ่ากาด ในสมัยโยชูวา ตอนที่อิชโบเชตบุตรชายกษัตริย์ซาอูล ทำตัวเป็นกษัตริย์เหนือชาวอิสราเอล เขาใช้มาหะนาอิมเป็นเมืองหลวงครับ และก็ขณะที่กษัตริย์ดาวิดถูกอับซาโลม ตามฆ่า ดาวิดก็ใช้มาหะนาอิมเป็นเมืองหลวงชั่วคราวครับ แล้วก็เมืองมาหะนาอิมถูกกล่าวถึงว่าเป็นเขตการปกครองในสมัยของกษัตริย์โซโลมอนครับมาหะนาอิมแปลว่าสองค่าย แล้วก็ที่มาหะนาอิมยาโคบแบ่งครอบครัวออกเป็นสองส่วนเช่นกันครับยาโคบจึงแบ่งคนทั้งหลายที่มาด้วย และฝูงแพะแกะฝูงโคฝูงอูฐออกเป็นสองพวก ยาโคบยังไม่รู้เลยครับว่าเอซาวหายโกรธเขาเรื่องการแย่งพระพร แล้วหรือยัง บัดนี้เอซาวตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ดินแดนเซอีครับหรือทุ่งกว้างเอโดมยาโคบส่ง ผู้สื่อสารไปหาเอซาวเพื่อต้องการที่จะหยั่งรู้ ถึงความเป็นไปของเอซาวครับ ในเวลาเดียวกันยาโคบต้องการสื่อกับเอซาวว่า ยาโคบ เรียกตัวเองว่าผู้รับใช้ และก็เรียกเอซาวว่าเจ้านาย กำลังบอกว่าเขานับถือเอซาว เป็นเสมือนพี่ชายครับ ตอนสมัยวัยรุ่นยาโคบทำให้เอซาว ต้องขายสิทธิบุตรหัวปีให้เขา ด้วยอาหารเพียงมื้อเดียว แต่วันนี้ยาโคบกำลังบอกเอซาวว่า เขารับพระพรมากมาย แต่เขายินดีที่จะแบ่งให้พี่ชายด้วย ถึงแม้ในอดีตเขาแย่งชิงคำอวยพร แต่วันนี้เขาแบ่งพระพร ให้พี่ชาย ยาโคบส่งข่าวสาร ไปยังเอซาวโดยผ่านผู้สื่อสาร ให้พูดกับเอซาวว่า ข้าพเจ้าไปอาศัยอยู่กับลุงลาบันจนบัดนี้ ข้าพเจ้ามีฝูงโคฝูงลาฝูงแพะแกะ มีคนใช้ชายหญิง ข้าพเจ้าจึงใช้คนมาเรียนเจ้านายของข้าพเจ้า เพื่อข้าพเจ้าจะได้เป็นที่โปรดปราน ในสายตาของท่านผู้สื่อข่าวกลับมารายงานยาโคบบอกว่า ข้าพเจ้าไปพบเอซาวพี่ชายของท่าน และเขากำลังมา ด้วยกับพร้อมกับผู้ชาย400คน เมื่อยาโคบได้ยินคำว่าเอซาวกำลังมา พร้อมผู้ชาย400คน ยาโคบแปลความว่าเอซาวยังโกรธอยู่ และกำลัง จะมาเพื่อฆ่าและก็ทำลายครอบครัวของเขาเสีย ยาโคบมีความกลัวและทุกข์ใจยิ่งนักครับ การเดินทางออกจากปัดดานอารัม การได้รับอิสระ จากลาบัน มีทุกสิ่งเป็นของตัวเอง ยาโคบรู้สึกดี มีความสุข ตื่นเต้นในการเดินทางกลับบ้าน แต่ข่าวเรื่องเอซาวกำลังมาด้วยผู้ชาย400คน ทำให้ยาโคบทุกข์ใจยิ่งนักครับ ภัยร้ายที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเขาเพียงคนเดียวเมื่อในอดีตครับ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นกับเขาคนเดียว การหลบหนีจากเงื้อมือเอซาวก็ทำได้ง่ายครับ แต่วันนี้ เขามีครอบครัวมีลูกมีภรรยามีฝูงโคฝูงสัตว์มากมาย การหลีกหนีให้พ้นจากเงื้อมือของเอซาว เป็นเรื่องที่ทำได้ยากทีเดียวครับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อเอาตัวรอด ตามแบบฉบับของยาโคบ ก็เกิดขึ้นครับยาโคบจึงแบ่งคนทั้งหลาย ที่มาด้วย ฝูงแพะแกะฝูงโคฝูงอูฐ ออกเป็นสองพวก เพราะยาโคบคิดว่าถ้าเอซาวมาถึงพวกหนึ่ง แล้วก็ฆ่าเสีย พวกที่เหลือก็จะหนีไปได้ครับ ยาโคบทูลอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยความจริงจัง ถือว่าเป็นคำอธิษฐานที่ยาวนานที่สุด ในชีวิตของยาโคบที่บันทึกเอาไว้ในหนังสือปฐมกาลครับยาโคบอธิษฐานบอกว่าข้าแต่พระเจ้าของอับราฮัม ปู่ของข้าพระองค์ พระเจ้าของอิสอัคบิดาของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ผู้ตรัสสั่งข้าพระองค์ ให้กลับบ้าน ไปยังญาติพี่น้อง แล้วพระองค์บอกว่าพระองค์จะทำดีต่อข้าพระองค์ คำอธิษฐานตอนนี้เป็นการย้ำเตือนพระสัญญา ที่พระเจ้าทรงกระทำไว้กับบรรพบุรุษของท่าน พระเจ้าทรงนำพาคุ้มครองอวยพรคุณปู่อับราฮัม พระเจ้าทรงอวยพรให้คุณพ่ออิสอัคเกิดมาอย่างอัศจรรย์ เพราะพระเจ้ายาโคบจึงมีครอบครัวใหญ่ พระสัญญาจากอับราฮัมอิสอัคจนถึงยาโคบ กำลังจะเป็นจริง ยาโคบตอนนี้มีลูกชาย11คน ในข้อที่ 10 ยาโคบอธิษฐานถึงพระคุณ พระพรของพระเจ้าที่มีต่อท่าน ในระยะ 20 ปีที่ผ่านมา ข้าพระองค์ไม่สมควรจะรับความรักความมั่นคง และความซื่อสัตย์แม้เล็กน้อยที่สุดที่พระองค์ทรงประทานแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ ด้วยว่าข้าพระองค์ข้ามแม่น้ำจอร์แดนนี้ มีแต่ไม้เท้า บัดนี้ข้าพระองค์มีผู้คนเป็นสองกลุ่ม ยาโคบออกจากเบเออร์เชบา มีแต่ไม้เท้า และก็เสื้อผ้าชุดเดียว อาศัยและอยู่กับลุงทำงานอยู่ 20 ปี ยาโคบมั่งมียิ่งขึ้นมีฝูงแพะแกะมากมายคนใช้ชายหญิงยาโคบอธิษฐานต่อไปบอกว่าขอพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากเงื้อมือพี่ชายของข้าพระองค์ คือจากเงื้อมือของเอซาวเพราะข้าพระองค์กลัวเขา เกรงว่าเขาจะมาฆ่าพระองค์ และแม่แม่กับลูกๆยาโคบอ้างถึงพระสัญญาของพระเจ้าที่เคยทำกับท่านที่เบธเอล ที่บอกว่า เราจะทำดีแก่เจ้าแน่นอน และจะช่วยให้เชื้อสายของเจ้ามีมากมายดุจเม็ดทรายที่ทะเลจนนับไม่ถ้วน ยาโคบแบ่ง และมอบทรัพย์บางส่วน เพื่อเป็นของกำนัลแก่เอซาว เพราะยาโคบคิดบอกว่า ข้าคงระงับโทสะของเอซาว ด้วยของกำนัลที่ส่งล่วงหน้าไป แล้วก็ภายหลังเมื่อเขาเห็นหน้าข้าบางทีเขาอาจจะยอมรับข้าดังนั้นของกำนัลต่างๆจึงล่วงหน้าไปก่อนส่วนตัวเขา คืนนั้นยังค้างอยู่ในค่าย กลางคืนนั้นเองยาโคบก็ลุกขึ้น พาภรรยาทั้งสอง สาวใช้ทั้งสอง ลูก11คน ข้ามที่ท่าข้ามแม่น้ำยับบอก ยาโคบส่งครอบครัวข้ามลำธารไป แล้วก็ส่งทรัพย์สมบัติทั้งหมดข้ามไปด้วย20 ปีที่แล้วยาโคบ นอนพักแรมคนเดียวครับที่เบธเอล พระเจ้าทรงปรากฏแก่ท่าน คืนนี้ยาโคบ นอนคนเดียวอีกครั้งครับ แต่คืนนี้ยาโคบไม่ได้นอนหลับเลยครับเพราะมีบุรุษผู้หนึ่งมาปล้ำเขาจนรุ่งสางครับเหล่าทูตสวรรค์มาพบยาโคบครั้งแรกที่มาหะนาอิม แต่คืนนี้ทูตสวรรค์ปล้ำสู้กับยาโคบ ที่เบนีเอล ทุกๆการเผชิญหน้ายาโคบรู้สึกเหมือนถูกคุกคามครับ ไม่ว่าจะเป็นทูตสวรรค์หรือเอโดม ยาโคบได้ปล้ำสู้ กับการเผชิญหน้าของบุรุษลึกลับเพื่อที่จะเอาชนะเมื่อบุรุษผู้นั้นเห็นว่าจะเอาชนะยาโคบไม่ได้ ก็แตะที่ข้อต่อสะโพกของยาโคบ ขณะที่ปล้ำสู้กัน ข้อต่อสะโพกของยาโคบก็เคลื่อน ก่อนที่บุรุษจะจากไป ยาโคบพูดว่า ข้าพเจ้าจะไม่ยอมให้ท่านไป นอกจากท่านจะอวยพรข้าพเจ้า บุรุษผู้นั้นจึงถามว่าท่านชื่ออะไร ยาโคบตอบว่าข้าพเจ้าชื่อยาโคบ บุรุษผู้นั้นบอกว่าท่านจะไม่ชื่อยาโคบอีก แต่ชื่ออิสราเอล เพราะท่านได้ต่อสู้กับพระเจ้าและกับมนุษย์ และท่านก็ชนะ ต่อมาในสมัยผู้พยากรณ์ ในพระคัมภีร์เดิม เราได้ยินว่าพวกเขาเรียกอิสราเอลว่ายาโคบในหลายครั้งครับ ฉะนั้นคำว่าอิสราเอลก็เกิดขึ้นครั้งแรกที่เปนีเอลครับ ในข้อ 30 ยาโคบคิดว่าบุรุษผู้นั้นเป็นพระเจ้า ยาโคบจึงเรียกสถานที่นั้นว่าเปนีเอล พูดว่าข้าพเจ้าได้เห็นพระเจ้าอย่างเต็มตา แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ คนฮิบรูเชื่อว่าการเห็นพระเจ้าก็คือความตายของมนุษย์ การเห็นพระเจ้า แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่เป็นเครื่องหมายแสดงว่าพระเจ้าทรงโปรดปรานผู้นั้นเป็นพิเศษ คนโบราณคิดว่าพระเจ้าทรงความศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งครับ ห่างไกลจากมนุษย์ผู้ซึ่งไม่สมควรที่จะเข้าใกล้พระเจ้า แม้มองดูพระเจ้า หรือได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ ผู้นั้นจะต้องตาย เพราะเหตุนี้เองโมเสส เอลียา แม้กระทั่งทูตสวรรค์เซราฟีม ในหนังสืออิสยาห์ยังต้องปิดหน้าของตนเมื่ออยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้า บทเรียนที่สำคัญสำหรับผู้อ่านก็คือว่าการเยี่ยมเยียน การสถิตของพระเจ้า หลายครั้งมนุษย์ไม่รู้ และก็ไม่ทราบ การเยี่ยมเยียนของพระเจ้าอาจดูเหมือนถูกคุกคามในบางครั้งครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เบธเอล หรือที่เปนีเอล ยาโคบเพิ่งรู้ทีหลังว่าเป็นพระเจ้าที่ทรงปรากฏแก่เขา ยาโคบตื่นจากหลับ แล้วก็พูดว่าพระยาเวห์ทรงอยู่ณที่นี่แน่ทีเดียว แต่ข้าเองไม่รู้ เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันครับ หลายครั้งมนุษย์พยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ด้วยกำลังของตัวเอง บางครั้งถึงกับควบคุมและก็ปล้ำสู้กับพระเจ้า แต่พระเจ้าก็ยังคงแสดงความเมตตาพระคุณกับมนุษย์ผู้อ่อนแอเสมอครับ กำลังความสามารถของยาโคบสิ้นสุดลงครับ บัดนี้ยาโคบต้องอาศัยพระเจ้าอย่าง 100% เมื่อยาโคบผ่านเปนูเอล ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว เขาเดินขโยกขยเยก เพราะเจ็บสะโพก ยาโคบเงยหน้าขึ้นดู ก็เห็นเอซาวกำลังมา พร้อมกับชาย 400 คน ชะตากรรมและครอบครัวของยาโคบจะเป็นอย่างไรต่อไป พบกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ